สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระยอดธงนะพระยอดธงสมัยอยุธยา นะครับ เรียกว่าเป็นพระที่มี พุทธคุณด้าน แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี รอดปลอดภัยนะครับ เป็น ราชวงศ์ พระร่วงที่เราทราบกัน พุทธลักษณะก็คล้ายกับขอมนะ เพราะ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7กับสมัยสุโขทัย ซึ่งเราเรียกกษัตริย์ครองสุโขทัยในครั้งนั้นว่าราชวงศ์พระร่วงนะ ละโวหรือลพบุรีนั่นแหละครับ นะ ได้รับอิทธิพลมาจากขอมดังนั้นพุทธศิลป์พระยอดธงเนี่ย หน้าตาก็คิ้วโดกตาโตจมูกบานลิ้มฝีปากหนานะครับ ประติมากรรม สถาปัตยกรรมจึงคล้ายกับขอมเพราะได้รับอิทธิพล มาจาก พราหมณ์อินดู ในครั้งกนู้นนะครับ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มาเจอนะครั้งแรกก็มาเจอในกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เมื่อ ชาวบ้านเขาไปทำไร่นะทำไร่มันครั้งแรกขุดเจอเมื่อปี 2516 นะ ที่เราเห็น องค์นี้นะครับ ที่กุม่วงค่อมนะอำเภอชัยบาดาลลพบุรีแต่ว่าตำนานในจริงก็สร้างในสมัยอยุธยานู่นนะครับพ.ศ. พุทธศักราช 2100 มาเลยทีเดียวกรุวัดไต่เตี้ย นะเป็นวัดเก่าแก่ของสามโคกปทุมธานี นะครับ ต่อมาเมื่อ เจดีย์ชำรุดหักลงในราวปี 2485 จึงได้มาเจอนะ ปางมารวิชัย ปางสมาธิแต่องค์ที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่เป็นปางมารวิชัยนะ เป็นเนื้อตะกัว พุทธคุณก็ดังกล่าวมานะพุทธคุณนี่เด่นทางด้าน แคล้วคลาดรอดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเรียกว่าพระยอดธง นะ พระยอดธง เรามักจะได้ยินว่าธงชัยเฉลิมพลน่ะเพื่อนสมาชิกเป็นพระ ที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับกองทัพเวลาออกศึกออกรบนี่คงกระพันชาตรียิงแทงไม่เข้านะ ในสมัยนั้นแต่สมัยนี้เขาก็นิยมนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเรามีพระเนี่ยมีพระยอดธงที่คอที่ตัวนี่ เหมาะแก่นักรบนะทหารตำรวจ อพปร หรือว่าผู้ดูแลความปลอดภัยทั้งหลายนะท่าน ถ้ามีพระ แขวนพระถูกสโลกนี่ก็ดีนะเพื่อนสมาชิก เอาง่ายๆคือสาย hardcore นะ <laughs> สาย hardcore เนี่ยถ้ามีพระยอดธงนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้นะพ่อใหญ่มหาเนี่ยนะดังกล่าวมาประวัติคร่าวๆ แท้แน่นอนนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะองค์เนี้ย แต่เราดูลักษณะดูเนื้อดูผิวดูวรรณะท่านเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆพระพ่อใหญ่มหาแต่ละองค์เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ แท้แน่นอน แท้แน่นอนจึงนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ เราจะเห็นลักษณะ นี้เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะ เนี่ยเกิดขึ้นที่ รักแร้เนี่ยจนเนื้อแขนท่านหลุดออกไปบางส่วนนะ เราก็จะเห็นคราบไขพระกุพระเก่าที่เกิดขึ้นในตะกั่วก็มีนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่ ความงามของท่านนี่ พอเหมาะนะ ไปห่มจีวรให้ท่านแขวนโชว์ออกนอกเสื้อหน่อยนะ เนี่ยโอ้โหองค์เนี้ย เนื้อตะกั่วนี่งามมากเด่น ยิ่งถ้าใส่กรอบทองนะตัดกับสีของพระนี่โอ้โห เพื่อนสมาชิก โอ้ อย่าบอกใครเลยทีเดียวนะ ปางมารวิชัย ดูฐานนะเพื่อนๆ เนี่ยดู ด้านข้างเห็นไหมครับดูด้านหลัง พระยอดธงนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบ ใกล้ๆนะให้ดูกันแบบใกล้ๆ ถือว่าเรามา ศึกษาร่วมกันนะเพื่อนสมาชิกถือว่าเรามา ศึกษาร่วมกันให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะ ถือว่าเป็นพระ แท้ดูง่ายองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ พระยอดธงของพ่อใหญ่มหานี่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ ผู้คนก็ จับจ้องมองหานะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้มาครอบครองว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เพื่อนสมาชิก ท่านใดที่ อยู่ในหน่วยงานดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวมาเนี่ยต้องนำมาครอบครองนะ นำมาครอบครองให้ได้นะเพื่อนสมาชิก ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่า พระยอดธงเนี่ย เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักรบว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนี่ เราดูพระพักตร์ท่านนี่ก็นั่นแหละครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ ขอมเรืองอำนาจคู่กับ ราชวงศ์พระร่วงของเราเนี่ยก็ร้อทวารวดีนะพราหมณ์อินดูเนี่ยคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะ เพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะ คาบไขพระกูพระเก่านะ เนี่ย อันนี้แปลกมหัศจรรย์มากเนี่ย พ่อใหญ่มหาเรียกว่าในเม็ดพระธาตุนะครับเกิดขึ้นได้ยังไงเพื่อนสมาชิก เป็นหินนะครับดันขึ้นมาจาก ช่องรักแร้จึงให้แขนท่านหลุดหายออกไปอย่างเป็นธรรมชาตินะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะให้ดูกล้องใกล้ๆเลยนะทีนี้ อย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาจึงบอกว่านี่ถ้าใครมีนี่ ห่มจีวรนี่ท่านโชว์ออกนอกเสื้อหน่อยนี่สวยมากนะเนี่ยเพื่อนเห็นสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับดันขึ้นมาที่รักแร้จนแขนท่านหลุดหักออกไปอ่ะ เห็นไหมครับ แขนหลุดแขนหักก็เป็นแบบธรรมชาตินะ ใส่กรอบทองเนาะ แขวนโชว์ออกนอกเสื้อหน่อยเนี่ยโอ้โหแบบเพื่อนสมาชิก ขนลุกขนพองเลยนะเนี่ย ดูพระอุระท่าน พระเก่าๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะดูสนิมน้ำสนิมเหล็กนะ คาบไข เรียกว่าคาบไขนวลเทานะ ติดอยู่ในองค์พระนะ ติดอยู่ในองค์พระนะ ยังมีอยู่นะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เวลาเราดู เวลาเราศึกษาพระสมเด็จนะเราก็ต้องศึกษาอย่างนี้แหละครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ เห็นไหมครับในจุด ในแต่ละจุดเนี่ย งามนะ งามมากนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย งามจริงๆ เห็นไหมคาบไข พระกุพระเก่า ของพระสมเด็จนะ เพื่อนสมาชิกดูนะครับ แท้ดูง่ายนะ เนี่ยแท้ดูง่าย จับทีไรมาในมือไม้สั่นนะเพื่อนๆดูเนื้อตะกั่วเห็นไหมครับ จับขึ้นมาทีไรในมือไม้สั่น แท้ตาเปล่านะ เพื่อนสมาชิกดูความงามของท่านนะครับ เนี่ยดูคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานี่คือพระอุระท่าน พระพักตร์ท่านนะ พระวรกายก็งดงาม เก่า เนี่ยเพื่อนๆ ดูเม็ดพระธาตุเนี่ย หินนะขึ้นมายังไงเพื่อนๆนี่จนแขนท่านหลุดออกไปนะครับเนี่ย องค์นี้ถ้าอยู่ในมือเซียนนะ โอ้โห เขาคง สร้างเรื่องเล่าสร้าง นิทานขึ้นมา เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะเพื่อนๆเนี่ย แต่พอมาอยู่ในมือพ่อใหญ่มหาก็ธรรมดาเพื่อนๆดูเห็นไหมครับคาบไข เนื้อตะกั่วโบราณก็มีไขเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยคาบไข เนี่ยนี่คือด้านหลังนะ เนี่ยสวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะ หายากนะพระยอดธงเนี่ย เหมาะแก่ผู้ที่ ทำงาน ดูแลความสงบเรียบร้อยนะ เหมาะแก่สุภาพบุรุษนะ เนี่ยเพื่อนๆดูคาบไข ของพระเก่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆสมาชิกดูสิครับดูความงาม หาดูหาชมไม่ได้แล้วนะครับ พระที่ มีความงามแบบโบราณแบบนี้นะ เพื่อนๆดู พระเก่าๆที่มีพุทธศิลป์ที่เราหาดูไม่ค่อยเจอในปัจจุบันเนี่ยนะ ก็อยู่กับชาวบ้านเรานี่แหละครับ เยอะ ให้เพื่อนๆได้ดูพระพักตร์อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูพระพักตร์ท่าน เป็นไงครับเนี่ย เราจะเห็น คาบไขพระเก่านะที่อยู่ในเนื้อ ของพระเนี่ย ออกมาเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย ออกมาให้เราเห็นเลยนี่ แถดูง่ายนะ แถดูง่ายแถตาเปล่า เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยคุณพระคุณเจ้าเลยนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ